นับถอยหลังและอีกไม่กี่ปีนะเห็นไหมเวลามันผ่านไปเร็วนะชีวิตความเป็นนักศึกษาของโยมเนี่ยนิดเดียว ทำงานอีกนิดเดียวนะอ่าเดี๋ยวหมดแล้วไม่มีอะไรแล้ว ตอนนี้ผ่านโลกมาไม่นานเนี่ยมองอนาคตกันทั้งนั้นนะเดี๋ยวจะจบไปทำโน่นทำนี่อะไรต่ออะไรฝัน เผลอๆตายก่อนเห็นนะ ไม่ได้ทำตามความฝันด้วยซ้ำ นะ แล้ว แล้วความตายเนี่ยมันรอเราแก่ไหม แก่แล้วถึงค่อยตายนะเด็กก็ตายได้ นะ ทารกเกิดมาก็ตายได้วัยรุ่นก็ตายได้เรียนไม่จบก็ตายได้ นะ เราเนี่ยประมาทต่อความตายไม่ได้เลยยังประมาทเอ้ยยังหนุ่มอยู่นะสบายสบายไม่มีอะไร <coughs> แล้วตายแล้วไปไหน พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้เนี่ย มนุษย์ทั่วโลกธาตุเนี่ยด้วยพุทธจักขุของพระองค์เนี่ย ตายแล้วเนี่ย ลงสามคติข้างล่างเกือบหมดเลย นี่เป็นความจริงที่อาตมาเชื่อว่าคนที่ไม่เคยศึกษาพุทธวจนะไม่เคยฟังคำพระศาสดาข้อมูล สองพัน กว่าปีเนี่ยโยมไม่เคยทราบแน่นอน